แรงสุดของค่าย MG เตรียมเปิดตัว เอ็ม จี โฟร์ ev XPower รถยนต์ไฟฟ้าตัวแรงสุดลุยตลาดกลางเดือนนี้ หลังจากเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา MG ได้เปิดตัว เอ็ม จี โฟร์ ev แฮชแบ็กขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงลุยตลาด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก เนื่องจากตัวรถมาพร้อมกับ ดี เอ็น เอ ของรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทั้งแพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นใหม่ แบตเตอรี่ที่วิ่งไกลมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้อารมณ์ในการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้น และหากยังพอจำกันได้ในการเปิดตัว All New เอ็ม จี โฟร์ ev ในครั้งนั้น MG ได้เผยข้อมูลว่าทางค่ายจะมีการทำตลาดของ เอ็ม จี โฟร์ ev รุ่นสมรรถนะสูงตามมาภายหลังอีกด้วย ล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่า เอ็ม จี โฟร์ ev ตัวแรง พร้อมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้ในงาน Goodwood Festival of Speed บนเกาะอังกฤษ ภายใต้ชื่อทางการตลาดอย่างเป็นทางการว่า เอ็ม จี โฟร์ ev XPower สำหรับดีไซน์ภายนอกของรถนั้นไม่ได้มีความแตกต่างไปจากรุ่นปกติที่ทำตลาดในบ้านเรามากนัก ยกเว้นตัวถังสีเขียวพิเศษ Racing Green ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยาง Bridgestone Turanza เสริมความโดดเด่นด้วยคาลิเปอร์เบรกสีส้มทั้ง สี่ ล้อ แต่ความแตกต่างที่เป็นไฮไลท์ก็คือขุมพลังของรถ สำหรับ เอ็ม จี โฟร์ ev XPower นั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่ แยกอิสระขับเคลื่อนล้อคู่หน้าและคู่หลัง โดยมอเตอร์ด้านหน้านั้นมีพละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ส่วนมอเตอร์ด้านหลังนั้นให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้า และเมื่อรวมทั้งสองตัว ตัวรถจะมีพละกำลังรวมมากถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือราว สี่ร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อย นิวตันเมตร นอกจากนั้น MG ยังได้เพิ่มระบบ Dynamic Cornering Control System ที่เป็นการติดตั้งครั้งแรกของ MG ช่วยให้การเข้าโค้งได้อย่างเฉียบคมและมั่นใจ พร้อมกับระบบล็อกเฟืองท้ายอัจฉริยะแบบอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยส่งแรงบิดไปยังล้อทั้งสี่ได้แบบเต็มเหนียวมากขึ้น และเมื่อเป็นสายซิ่ง ช่วงล่างของรถจึงถูกปรับใหม่ยกเซต โดยปรับเทียบสปริงและแดมเปอร์ใหม่ เหล็กกันโคลงที่แข็งขึ้น เพื่อให้การบังคับเลี้ยวที่เฉียบคมขึ้น ส่งผลให้ระบบการสะเทือนโดยรวมของรถนั้นแข็งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อทุกอย่างผสานรวมกันทำให้ เอ็ม จี โฟร์ ev XPower สามารถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา สามจุดแปด วินาที ซึ่งช้ากว่าของ Nissan จี ที อาร์ เพียงประมาณ ศูนย์จุดหก วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นรถบ้านที่แรงพอๆกันกับซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว และเมื่อตัวรถมาพร้อมกับความแรง ระบบเบรกก็ต้องถูกอัปเกรดเช่นเดียวกัน โดยล้อคู่หน้าถูกอัปเกรดดิสเบรกให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สามร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร เมื่อทำงานร่วมกับยาง Bridgestone Turanza จะสามารถหยุดม้าทั้งฝูงจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนหยุดนิ่งได้ในระยะ สามสิบสามจุดเก้า เมตร ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น เอ็ม จี โฟร์ X-Power เปิดราคาในฝั่งของอังกฤษอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า MG ประเทศไทยจะมีการนำรุ่นดังกล่าวเข้ามาทำตลาดหรือไม่ และถ้าเข้ามาราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเมื่อเทียบราคา เอ็ม จี โฟร์ ev รุ่นปกตินั้น ในอังกฤษถูกตั้งค่าตัวเริ่มต้นไว้ที่ราว สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ขณะที่ประเทศไทยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนิดๆ หากไม่รวมเงินสนับสนุนจากรัฐบาล โดยเชื่อว่าหาก เอ็ม จี โฟร์ ev XPower มีการเข้าทำตลาดในไทย ราคาก็คงจะไม่หนีจากฝั่งของอังกฤษมากนัก และเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่เห็นสเปคของ เอ็ม จี โฟร์ ev XPower ตัวแรงของ MG แล้ว หากในไทยมีการนำเข้าทำตลาดจะน่าสนใจหรือไม่ ด้วยราคา หนึ่งจุดหก ล้านบาท จะสามารถแข่งขันกับเจ้าดังอย่าง Tesla ได้หรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ